ไปยิงไฟไปยิงไฟไปยิงไฟไป ก่อนเราก่อนอยู่ไฟไว้อย่าเพิ่งไปนะ
ที่ทำบ้านแล้วไปนี่
เราลอง EMP นะเรา EMP นะปืนรับปืนรับ EMP นะเว้ย
มันปากนะซ้ายซ้ายระวังนะมันปากนะ
มันปากมันปากมันปาก
มันปากนะมันปาก
มามา
ไหนบอกนะฝั่งไหนบอกนะ
สูงมันปาก
เล่นเล่น
คนเดียวไปรับหน่อยไปรับหน่อยไปรับหน่อย
ยิงไปยิงไฟไปยิงไฟไปก่อนยิงไฟไปก่อน
ไปรับไปรับไปชนไปชน
ยิงไฟไปยิงไฟไปก่อนยิงไฟไปก่อน
ไปชนกลาง
ยิงไฟไปก่อน
ที่แบลลี่วางเลยแบลลี่
ชนตรงกลางชนตรงกลาง
ยิงไปยิงไป
ชนตรงกลางไปชนตรงกลางไปชนตรงกลาง
ไอ้ที่ว่า
เฮ้ยไปทางขวาหน่อยไปทางขวาหน่อยไปทางขวาหน่อย
ยิงไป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 
ปืนมันตกนะปืนมันตกนะ
กลับมาเขาแล้วกลับมา
ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปอยู่
เขาแล้วกลับมาเขาแล้วกลับมาเขาแล้วกลับมาหน่อย
ยิงไปยิงไปยิงไป
ไม่มีศพนะพี่ไม้
เฮ้ยอุ้มศพหน่อยกลับไปอุ้มศพหน่อยขันนี่โก้เฮ้ยอุ้มศพหน่อยอุ้มศพหน่อยเฮ้ย
กูมึงยิงกูน้อง
อุ้มศพหน่อยเขาอุ้มหน่อยเขาอุ้มหน่อยสวยตายตายตายอีก อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ไปไปก็กลับมาพี่ก็กลับมาพี่ก็กลับมา ได้ได้ได้ก็อยู่ที่ไฟไป
คืนแล้วครับคืนแล้วครับคืนแล้ว
คืนอะไรอ่ะ คืนอะไรอ่ะ what the fuck
ไว้หน่อยอุ้มศพกลับมาอุ้มศพกลับมาอุ้มศพกลับมา
คืนจริงก็ป่ะน้อง
ไปดับไปเพื่อนหน่อยดับ
จบไป
เขาหล่นนะหลัง
กลับมาเลยกลางไฟกลับมาเลยกลางไฟกลับมาเลยกลางไฟ กลับมาเลยกลางไฟกลับมาเลยกลางไฟ
ยิงฟรีดิปืนอะปืนยิงฟรีอยู่แล้ว คือปืนยิงฟรียิงชิวอะปืนสามบอกนี่คือไม่ได้เล่นอะ
เดี๋ยวพี่ไปชนรถให้พี่ชนรถให้กดไปกดไปก็กดไปพี่ชนรถให้
ยอมคุณไปทางฝั่งซ้ายเห็นปะ
เห็นอะไรแล้วเนี่ยชนได้
ล่วงไปดิครับ ล่วงไปอีกหนึ่งครับผม
ไม่มีรถไม่มีรถไม่มีรถ
easy bro
ปืนกลางไฟล้มต่อเลย
ล้มอีกหนึ่ง
ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย
ล้มอีกหนึ่ง
ที่หลัง
ล้มอีกหนึ่ง ล้มอีกหนึ่ง
มีศพหนึ่งนะพี่มีอยู่ศพหนึ่ง
ล้มอีกหนึ่ง
ไหวไหวไหวหลังบ้าน
ปืนล้มอีกหนึ่ง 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 กระสุนหมด what the fuck what the hell
ทะลุมาหน่อยกาเซียทะลุมากาเซียทะลุ กาเซียเป็นบ้านหน่อยกาเซียเป็นบ้านหน่อยกาเซียเป็นบ้านหน่อย
เฮ้เฮ้เฮ้
เป็นบ้านหน่อย
มาว่ะ มาดิ
ไม่มีอะไรสัตว์ไม่อะไรไม่อะไรสัตว์
พี่ตัวชุบพี่ตัวชุบพี่ตัวชุบ
ไปหยิบศพเพื่อนกลับหยิบศพเพื่อนนี้
เคน
ไปเลยไปเลย
ไป
พี่ไปเลยพี่
ไปไฟไปไฟไปไฟ
ตายอีกหนึ่งข้างบนชุบอยู่น้องปิดชุบดิปิดชุบดิน้องชิล
กลับไปบ้านไหนหมดแต่เพื่อนหน่อยเป็นบ้านด้วยเป็นบ้านไปบ้านไปบ้านด้วยเอาหน่อยเอาหน่อย
มึงกลับไปเล่นบ้านดิโง่มึงไม่ได้
มาบ้านมาบ้านมาบ้าน
มึงจะไปทำเชี่ยอะไรวะกูกลับไปเล่นบ้าน
ได้เวลาฮีโร่
หมดเลยมีคันนึง
ขยายอยากขยายเสียงเล่นมีจบแล้วเนี่ย เล่นมีเรา
เออ
เนี่ยกลับไปเล่นบ้านดิ
เอาตัวบอกหน่อยครับเอาตัวบอกหน่อยครับ
ฉันต้องการรถของฉัน
เอาตัวบอกหน่อย ตาย
ตอนเล่นหลังบ้าน
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านยิงกูหน่อยหลังบ้านยิงกูหน่อย
เขียวลากใจปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
บ้านไปไม่ไปไหนเลย
เฮ้ยดันมาหน่อยดันมาหน่อย
เป็นไรวะ
ไป
เฮ้ยช่วยกูหน่อย
กูโดนฟีดกูโดนฟีดไอ้หยอง
ตรงไหน ตรงไหนพี่
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
โอ้โห
ยิงอยู่พี่บ๊อบ
easy bro
ได้ปะตรงกลางเราจะตีแล้วตรงกลางเราจะตี
รถเราสีอะไรวะลืมมา
ช่วยบาดเจ็บช่วยบาดเจ็บช่วยบาดเจ็บ
ง่ายเลยเหี้ยไม่ยาก
บึ้ม บึ้ม
บ้านเล่นมีโอเคบ้านเล่นมีเพื่อน
บึ้ม
โอเคบ้านเล่นมีบ้านเล่นมี
บึ้ม
โอเคบ้านเล่นมี
ฮัลโหลกลับมาช่วยพ่อหน่อยคนนี้ไอ้ก๊อตก๊อตก๊อตเพื่อนด้านซ้ายคนนึงเห็นล้มอยู่
บึ้ม
อีพีเริ่มโล่งแล้วอีพีเริ่มโล่ง
บึ้ม
เข้าไป เพื่อนเพื่อนโดนกับตีนเขาไอ้นี่นะ
อิสมีปลาปลาอิสมีปลาปลา ลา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 
เพื่อนอยู่ไปหันพี่
พี่หยองมาแล้ว
โอ้ โอ้
เฮ้ยทะลุไปบ้านมาให้หมดทะลุไปบ้านมาให้หมดกาเซียไปบ้านมาให้หมดเอาศพออกหน่อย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  กาเซียไปบ้านมาให้หมดกาเซียไปบ้านมาให้หมดกาเซียไปบ้านมาให้หมด กาเซียไปบ้านมาให้หมดกาเซียไปบ้านมาให้หมดไปหาเพื่อนหน่อย กาเซียไปบ้านมาให้หมดกาเซีย เฮ้ยเอาศพออกหน่อย
ลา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 
เฮ้ยมึง
เอาศพออกหน่อยเอาศพออกหน่อยกาเซียเอาศพออกหน่อย
ลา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  ลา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 
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
บึ้ม อีซี่โบมาปากเกอร์
ไหวปะ
ไหวไหว
ขอหน่อยขอหน่อย
ไหวพี่หยอง
ไหวนะไหว
กลับมาเคลียร์หลังบ้านหน่อยกลับมาปิดตัวชุบหน่อยกลับมาปิดตัวชุบหน่อย
ไอ้เล่นหลังบ้านไปหลังบ้านเยอะเห็นป่ะ
หลังบ้าน
กลับมาปิดตัวชุบหน่อยบอกเพื่อน
พูดถึงสติเพื่อนหน่อยดิ ตอนนี้มันจุ่มแล้วนะเว้ยตอนนี้มันจุ่มแล้วนะเว้ย5-6 คนเลย
ดึงศพมาดึงศพมา ดึงเพื่อนดึงศพลึกดึงศพลึก ดึงศพมาเลนซ้ายมันดึงศพมาเลนซ้ายเพื่อน
เฮ้ยปืนต้องขึ้นรถนะปืนต้องขึ้นรถหน่อย
กูชูไปเจี๊ยบแล้วกูชูไปเจี๊ยบแล้ว
มันเอาศพเพื่อนเราไปกักตรงบ้าน
เออมึงพยายามดูรูปไฟแดงกูหน่อยตัวกูพริบจัดเลยกูมองไม่เห็นเลยเลย
ขึ้นเลยปืน หลังบ้านอ่ะ
เฮ้ยยิงเพื่อนหน่อยเพื่อนทุก
กูพริบทุกคนเลย โอเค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 ดึงศพมาด้วยดึงศพมาด้วยดึงศพมาด้วยเอ้ยตัววาร์ปเอ้ยวาร์ปเข้ามาในคุกกี้อะไรเนี่ย
เขาได้อมด้วยเขาได้หน่อย
เพื่อน
เฮ้ยหาเพื่อนหน่อย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมึง
ปืนล้ม
เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้
มึงแย่แล้วมึงแย่แล้วมึงจะคืนแล้วมึงจะคืนแล้ว
ยิงปืนหน่อยยิงปืนเอาพ้นหน่อย
ไม่มึงแอบศพเลยมึงแอบศพเลยมึงเล่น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 โซนบ้านเรา
ไม่มึงฟังกูดันไปบ้านหน่อยดันไปบ้านมันดันไปบ้านมันดันไปบ้านมันไปเอาเพื่อนหน่อยดันไปบ้านมันไปเอาเพื่อนหน่อยดันไปดันไปเรียกกู
ปืนเราอยู่โซนไหนปืนเราอยู่โซนไหน
หมดเลยตอนนี้กระจายได้เลยทำให้ปืนเขาตกไฟก็พอปืนรับอ่ะ ยิงให้ปืนเล่นงานก็พอ
มึงฟังกูมึงแค่แอบศพไว้กระจายแค่นี้มึงคือแล้วมึงมาเล่นบ้านเรามึงมาเล่นบ้านเรา
ปืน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 ยิงหน่อยปืน
เฮ้ยปืนหลังบ้าน2 คันเลยนะเพื่อน
เกินเลี้ยหมดเลี้ยหมดเลี้ยหมด เลี้ยหมดยิงกูยิงกูยิงกูยิง
กูมึงไล่บัมหน่อยดิคือไล่บัมหน่อยอย่าให้ปืนเขาเล่นง่าย
เลี้ยหมดเลี้ยหมดทะลุมากับทะลุมากับทะลุมาทะลุมาหน่อยกับทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อยทะลุมาทะลุมาชุบให้หมดชุบให้หมด ยังศพคำมา
ปืนมันหน่อยดิเพื่อนไอ้เหี้ย
ไปกลับบ้านแล้วกลับบ้านหน่อยโอเคกลับบ้านหน่อย
กูมาแล้วเมื่อกี้กูเด้งเข้าคุกไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ปืนล่วงปืนล่วงปืนล่วง
เพื่อนไหนเพื่อนไหน
เอาอีกเอาอีกอันนี้ประตูเปิด ปืนมึงขึ้นรถให้หมดนะบัมให้เขาเล่นง่าย บัม
ส่งมาด้านขวา เอาส่งมาด้านขวา
มีดไปตรงกูหน่อย
ส่งมาด้านขวา
โดนจำเทวแกมันชุบเทว
เอาส่งมาวางไว้ตรงนี้
มัม
เทวเทวเทวไม่ต้องรีตบอเทวมึงวิ่งออกมึงขึ้นรถแล้ววิ่งออกไป
สวยชิวๆหมดยังเอ่ย
ผมยิงปืนได้
หมดยังเอ่ยโอ้ตรงนี้โอ้ตรงนี้มีคนโชว์ของเว้ย
เล่นเลยนะ
ยิง ยิง ยิงโอ้ยท่อนทีบั่นเจี๊ยบยิง
เอาศพมาไป
ยิง ยิง ยิงอีกหนึ่ง ยิงอีกหนึ่ง
ปืนยิงไม่ออกเฮ้ยพันขึ้นไปแล้วออกซ่อมเดี๋ยว
ยิงหนึ่ง ยิงหนึ่ง
ปืนมันบนไฟอ่ะ
เอายิงให้ยิงให้สงสารยิงให้ ยิง
สองศพให้มึงเอาศพหน้าคุกหรือเราวางอีกทีแล้ว
ไอพีพีเอาไอพีบอกหน่อย
ไอ้ปืนตกหมดเลยตรงเนี้ยมาหน่อย
สวยไล่ฆ่าปืนให้หมดไล่ฆ่าปืนให้หมด
อีพีตรงตกแล้วปืนมาตกแล้ว
บ้านเราเต็มเลยปืนอ่ะ
ต้นนี้น้อง
ตัวนี้มันมาตกสองแล้วผมยิงตกเลย ปะเอ็มพีแล้ว
ไอ้ปืนหลังบ้าน
เหนียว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 บอกเพื่อนเหนียวข้างหลัง
ล้มหมดล้มหมดหลังบ้านปืนล้มหมดเลย
ไม่เหนียวมึงตกเหนียวเหนียวเหนียว หน้ามึงหน้ามึงหน้ามึงเหนียวกูบอกให้
ยิงไหมพี่หยองพี่หยองยิงไหมสวย
กูหมด หมดอ่ะ
ได้พี่ก็ไม่ได้สวยพี่หยองสวย ได้
บึ้ม
ทำไม่ทำไม่
บึ้ม บึ้ม
หลังบ้านปิดปืนยังอ่ะ
บึ้ม
ปืนตายหมดแล้วปืนมันตกหมดแล้ว
เหลือปืนนึง
ต่อเอ็มพีให้เหลือตัวเดียวแล้ว
บึ้ม
ปิ้งมีข้างล่างอีกตัวนึงพี่ปิ้ง
โหยโทษเลยแม่งแบบแมปกับพี่ว่าจับยากอะจริงเฮ้ยมันมาชุบขวาซ้ายพี่หยอกตรงใกล้
ไปเอาศพที่แอบมารวมนี้ไปเอาศพที่แอบมารวม
มือปืนตาเขียบป่ะคุณอ่ะ
ผมยิงอาร์มได้โทษเลยแมปกับพี่อ่ะ
เฮ้ยเขาชุบตรงเนี่ยตรงเนินตรงคุกเนี่ยเสา10เห็นป่ะ
ผมยิงให้อยู่
เสาหนึ่งเนี่ยเขาชุบเนี่ยชุบฟรีเลย
เฮ้ยมาหน่อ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 ย ไอ้มูมันตรงกูหน่อยมูตรงกลางไฟมู
กลางไฟใช่ปะ กูเห็นแล้ว
นี่เห็นรถกูบ้ากูชนอยู่น่ะ มีไม้ตัวนึง เอาดิตามหน่อย
สะพานเหมืองสะพานเหมือง ขึ้นเมืองบน
บึ้ม บึ้ม บึ้ม
เขาบักคนหนึ่งนะเมื่อกี้ที่เห็น
แมปกับพิบด้วยพี่บ๊อบ
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องกดแล้ว
จะโชว์อีกแล้ว เฮ้ยแก่โลเพเอ้ยหายเอาแยะ โชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็นอีกแล้ว เฮ้ยใครโดนพี่อีโมมึงโง่อะไรอ่ะนี่
เขาวอยหมดบอกเพื่อนเขาวอยหมด
ตัวฟรีเอ้ยมาร์ค
บอกเพื่อนเขาวอยหมดเลย
อย่างโง่เลย
เขาวอดิเขาวอดิเขาวอดิ
เขาวอทุกคน
ขอเล่นมั้งได้ป่ะ ไม้ออกขอเล่นบ้างขอเล่นบ้างเฮ้ยขอเล่นบ้างดิขอเล่นบ้างทิป
ซ่อมรถอยู่
นี่ขอเล่นบ้างไว้
เซ็ตรถ
โง่ไงแคนเซิลสิ
เซ็ตรถ
เซ็ตรถเราอุ้ม
แคนเซิลไม่ได้กูรู้อยู่
ถือศพติดตีนเลยพอแล้ว
จบนะเรียนหนึ่งของใครเนี่ย
แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูเอาศพไปซ่อนอยู่หลังศพอ่ะ
ไปเอาศพที่ซ่อนมา
กูหายว่ะเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไม่ต้องยิง เปี้ยง
รถใครว่างซ่อมรถด้วยท่านเฮ้ยมึงเปลี่ยนไม้ด้วยแม่ง
อีเหี้ยตันหาทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไอ้แท็กอยู่ไหน
ขายขับให้กูดูอีกแล้ว แค่โลเพเหี้ย
เฮ้ยมาศพหลังบ้านเราเลยดิมาศพหลังบ้านเราเลย ยังไม่มีศพอ่ะ
ก็
เอาหน่อยมาเอาหน่อย
รอบหน้าขอไม่รับรถนะกูหารถ
มา
คันมึงล็อก
แท็กเขียว
กูหายวะ
ตอนแรกเราคืนไวแล้วทำไมเราปล่อยเขารีง่ายจังวะ
ไม่ไอ้เหี้ยเล่น
ปืนมันได้
ดีนะได้ซ้อมเนี่ยไอ้สัตว์เล่นอย่างมั่วเลย
ทำไมเราเล่นมั่วจังวะเพื่อน
ที่หมูได้เราไปไหมพี่
ก่อนเมาศพก่อนเพื่อนเมาศพก่อน
ไม่
เหลือเยอะเลย เมาศพดิ
มีกับตรงนั้นมีกับไอ้ที่ลงไปอะตรงนั้น
มาเม่งมา
ตรงนั้นมีอีกนะ
อยู่ไหนพี่บ๊อบ
แบบ
ไหนมีกี่ศพไอ้หลอดกูดูมีเห็นศพเดียวนะ
นี่
มีศพหนึ่งนะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวปุ้มโน
กลับมาก่อน
ให้เพื่อนเราไปแล้วนายหลอด
เฮ้ยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยเพื่อน
น่าจะหมดละตรงที่กูกักไว้
ใครยังไม่ได้อยู่ตรงที่ไฟอีกปะทีนี้
เคาะหนิมเคาะหนิมหน่อยไปรุ่น ไม่ทำหลายวัน
กู
เคาะหนิมหน่อยไปรุ่น
ตรงนั้นตรงคุกอะมันอุ้มไม่ได้ปีประมาณ
ปล่อยเลย
เออ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เมาศพด้วย
เขาเข้ามาเข้าปะเนี่ย
ตบบัก
ใครตกบ้างมา
ไอ้กูขออุ้มนะไอ้ใคร
เฮ้ยมีดปืนไม่ต้องยิงเดี๋ยวกูเล่นเองเอามีดมาเล่นดิ
ตรงแท็กแดงมีอีกศพหนึ่ง
อะ
ใครยิงวะ
ใครยิงบอสอ่ะ
ปืนไม่ต้องยิงมีดหน้าหลังเลยมา ก่อนกูหน่อยมีดหน้าหลังเลยเอาอะ
แทงเลยแทงครับแทงเลยแทงเลยแทงเลย กี่บักเมื่อกี้บัก
จะอุ้มผู้หญิงอย่างเดียวเลยอ่ะ
อุ้ยแย่งซีนกูอีกแล้ว
มันยังมีอาการตัวบั๊กอยู่นะ
เดี๋ยวเนี่ยบอกบอสก็ได้
แมวกับพี่มันเป็น
ไอ้แบ็คมึงเลิกเป็นมะเร็งที่น้อง
ไม่กูเป็นกูอัปเดตการ์ดจอทีเดียวหายเลยนะวันนี้กูลื่นปืนเลย
มาศพว่างศพว่างใครที่ไม่ได้อุ้มมาเร็ว
อยู่ไหนอะพี่มา
นี่ไง
คนไหนตบปืนเอาตบปืนไหมพี่มา
ไม่อ่ะ
เหลือสองศพ
คืออัปเดตอีกรอบใช่ไหม
เออใช่ใช่
ล่าสุดมันคือวันที่9นะล่าสุดคือวันที่9
อยู่ไหนวะสองศพอ่ะมา
ไอ้แท็กอุ้มมันเนี่ยแท็ก
ตรงไหนวะ
ไม่ได้
บอสเอาคนนี้ไปอุ้มไหมอ่ะคนนี้ปืนอ่ะคนนี้ปืนอ่ะ
ขี้เกียจจับตัวเลยดีกว่า อุ้มเลยชิว
ไม่มีศพนะเนี่ย
ยังเซ็ตหมดยังศพหมดยัง
ไม่มีศพนะข้างหลังมีไม่เหรอไอ้ตรงเรียนนู้นอ่ะ
ข้างล่างมันชุบไม่ได้ ข้างล่างมันห่อไม่ได้ไม่ใช่หรอใช่ปะ
เฮ้ย10 นาทีห่อไม่ได้นะ
มันนี่มันอุ้มไม่ได้
ไม่มึงห่อทิ้งไว้ห่อทิ้งดึงเคสไว้เออห่อทิ้งดึงเคสไว้
เดี๋ยวกูไปห่อไปให้มึงไปกันเลย
ไปเอายัง
นับเลยครับนับเลย
เดี๋ยวนับ
ที่ยังไม่อยู่1 2 3พอ
ห่อเลยห่อเลยกูห่อทิ้งไว้